คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับหนูน้ำโชคสายปั่นนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกมของเจนนี่นะครับผมก็เป็นทุนที่เราเหลือมาจากสาวถ้ำนะครับ เกมที่แล้วนะครับผมเราก็จะมาต่อเอ่อในเกมเจนนี่นะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม โอ้โห ก็ผมก็จะไม่ขอกำไรมากนะครับผมก็กำไรเท่าตัวก็ได้ร้อยสองร้อยก็พอนะครับผมเพราะว่าเออเดี๋ยวเราไปลุยต่อกับเกมอื่น อ่า มาสองตัวครับผมมามามา โอ้โหแต่รู้สึกว่าเปิดเทอร์โบนี่เข้าดีมากเลยครับผมทั้งเอ่อสาวถ้ำแล้วก็เจนนี่เลยนะครับผมไปลุยต่อเลย ไป อือหือมาทีละสองตัวทุกคนเดี๋ยวเปิดเป็นเอ่อเอ้ยเป็น auto ไปแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บอือหือ มา จะได้เข้า free game หรือเปล่าวันนี้มาลุ้นกันนะครับผม โอ้โหมาทีละสองตัวนะครับผม ไป โอ้โหลงแล้วครับผมปิดเทอร์โบนะครับผมถ้าเข้า free game แล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวผมจะเลือกสิบสองครั้งนะครับผมไม่โลภนะครับผม อืมมา ก็คือตัวนี้มันจะตัดสัญลักษณ์ถูกออกนะครับผมเหลือแต่สัญลักษณ์แพงนะครับผมก็มาลุ้นว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าทุกคนอ่าดาบมา อือหือ ไหวปะเนี่ย จ่ายมาทีละบาทสองบาททุกคนโอ้โห มาแล้วสิบบาท มาเพิ่มอีกนะครับผมอ่าเริ่มสวยแล้วทุกคน เอ้ย อ่าบวกเพิ่มอีกหนึ่ง free spin นะครับผม โอ้โหถ้ามันจ่ายสามแถวสี่แถวมันได้เงินไม่เยอะนะทุกคนอ่าถ้าเป็นห้าแถวเนี้ยจะได้แบบ ก็จะได้เยอะหน่อย โอ้โห รอบสุดท้าย อื้อหือ free game โอ้โหห้าสิบเก้าบาททุกคนน้ำตาจะไหลนะครับทุกคน โหได้น้อยกว่าสาวถ้ำอีกนะทุกคน ไปเดี๋ยวเรา เบ็ด ล่าต่อนะครับผม ไป เทอร์โบดีกว่าทุกคน มันแบบเกมนี้มันช้านะทุกคน ไป มา มา ฮึบ ฮึบ โอ้โห ไปอีก เอ่อ อ่ะสามสิบรอบแล้วกันทุกคน ไป มา โอ้โหเข้าแล้วทุกคน ปิดเทอร์โบนะครับผม อ่า free game bet ตัวนี้ bet สองบาทนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวผมจะเลือกแปดการหมุนฟรีนะครับผม มันจะเป็น วาย แบบเดินทางนะครับผม แบบจะเป็น วาย เดินไปด้านหน้าเรื่อยๆนะครับผม ฟีเจอร์นี้ต้องคือต้องลุ้นให้ วาย มาเยอะๆนะครับผม อ่า สวยนะครับผม มาสองตัวแล้ว มาเพิ่มอีก อืม ได้อีกหนึ่งตัว แต่ว่าแถวเดียวกันนะครับผม มาเพิ่มอีกหน่อย โอ้โห จะจ่ายหรือเปล่าเอ่ย อ่า ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผม เนี่ย ถ้าจ่ายด้วย วาย มันจะได้แพงนะครับทุกคน ไอ้มาอีกสองตัวนี้สวยเลยครับผม อ่า เป็นเงินรางวัลเมกะเลยนะครับทุกคน แปดสิบสี่บาทเลยครับผม โอ้โห สวยครับผม มาเพิ่มอีก เพิ่มอีก อือหือ มา มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว โอ้โห ได้เลขสิบอยู่นะครับผม ก็ได้ไป โอ้โห ร้อยห้าสิบหกบาทนะครับผม โอเคก็ดีกว่า เข้ารอบแรกนะครับผม เข้ารอบแรกได้มาแค่ห้าสิบเก้าบาทเองทุกคน โอเค เนี่ยเราก็ได้กำไรมานะครับทุกคน อืม เฮ้ย ลงลงลง โอ้โห เลยไปทุกคน นึกว่าจะเข้าอีกนะครับผม ก็ยังไงก็ จะขอ เหลือ กำไรไว้ทุกคน ถ้าอย่างน้อยก็ไม่ได้จริงๆก็เหลือสักสองร้อย สองร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับผม ไป มาทีละสองตัวนะครับผม มา มา แล้วก็ต้องดูเกมด้วยนะครับผมว่ามันมันจะมันยังจ่ายอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันเริ่มจะหยุดจ่ายนะครับผมนะทีละสองตัวเลยนะครับผม มา อ่าฟีเจอร์พิเศษนะครับมาแล้วผม จ่ายหรือเปล่าโอ้โหเลขสิบ อือหือสองตัวแล้วทุกคน ไป อ่าเป็น เจ อยู่นะครับผม มา มา อือหือ ไปลดหนึ่งบาทนะครับผม ออโต้สามสิบรอบไป แต่ยังไงก็ โอ้โหมาครับผมอ่าสิบสามบาทสวยครับผมอุ้ยมาเพิ่มอีกนะครับผมสิบบาทเออจ่ายดีนะผม ก็ยังไงก็จะ เหลือกำไรไว้หนึ่งร้อยนะครับผมถ้า ถ้ามันไม่มานะครับผม ก็จะหยุดไว้ที่สองร้อยนะครับผม ก็จะเล่นไม่เกินนั้นทุกคนเราก็ต้องตั้งเป้านะทุกคนโอ้โหจ่ายรัวๆเลยทุกคน อ้าวสองตัวนะครับผมมา มา โอ้โหอ่ามาเพิ่มอีกแล้วครับผม ไปไปไป อือหือสองตัวนะครับทุกคนมา มา มาโอ้โห โอเคเลขสิบได้อยู่ครับผม อ่า มา มา มาอือหือ มา อือหือ อ่ะ ก็จะขอเหลือไว้สองร้อยหกสิบก็แล้วกันนะครับทุกคนก็ไว้ไปต่อเกมอื่นนะครับถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ